ด้วยการออกแบบโครงสร้างที่ลงตัว พ่วงอุบลราชธานีทิชาเทรลเลอร์ เอกลักษณ์งาน ท้ายลาด slope แบบสิบล้อ การขึ้นง่ายลงง่าย บันไดใหญ่เท่ากับตัวแท็กรถ ทุกอย่างที่ลูกค้าเห็นนี่คือโครงสร้างงานจริง ของทิชาเทรลเลอร์พ่วงอุบลราชธานี การออกแบบที่ลงตัว ในเรื่องของโครงสร้าง ในเรื่องของการใช้งานทุกจุดของตัวรถ เราออกแบบจากประสบการณ์การใช้งานรถเกี่ยวข้าวตลอดอายุ ยี่สิบ กว่าปี ประสบการณ์ของเรามาประยุกต์ใช้ในงานของพ่วงอุบลราชธานีทิชาเทรลเลอร์ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง บันได การใช้งานทุกจุดของตัวรถ ทีมงานช่างตระหนักถึงการใช้งานของลูกค้าจริง ในเรื่องของโครงสร้าง พ่วงอุบลราชธานีเป็นพ่วงขนขนาดไซส์เล็กจนถึงขนาดไซส์ใหญ่ หนึ่งถึงสิบ ตัน จุดแต่ละจุดที่ออกแบบมาเน้นใช้งานหลักจริง การใช้งานโครงสร้างลูกค้าต้องบอกความจริงกับอู่ว่าขนอะไร เพราะว่าการวางโครงสร้างของพ่วงอุบลราชธานี ขนรถแมคโครกับขนรถเกี่ยวข้าวเราจะวางโครงสร้างไม่เหมือนกัน วางเผาไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกัน เพื่อการรับน้ำหนักที่แท้จริง ในส่วนของอุปกรณ์เสริมลูกค้าไม่ต้องเพิ่มเติมเงิน ในเรื่องของขาค้ำ ความมาตรฐานเราจะใช้เหล็กรางน้ำเท่านั้น ในเรื่องของยางลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งยางใหม่และก็ยางเปอร์เซ็นต์ ในเกรดที่ใช้กับท้องถนน แบบที่เราใช้งานให้กับลูกค้า ในส่วนของตัวสี ลูกค้าเลือกได้ ไม่เกินสองสี ในส่วนของระบบไฟใช้งานจริงได้ทุกจุด เราเลือกใช้เป็นระบบของ แอล อี ดี เพื่อการถนอมสายตาของผู้ใช้งานร่วมถนน ในส่วนของแผ่น เราเลือกใช้แผ่นลายจากโรงงานเท่านั้น แบบมีกันลื่นและมีความหนาที่แข็งแรงเพื่อรองรับน้ำหนักที่แท้จริง ในส่วนของตาโล่ของเรา ตาโล่ล็อกที่ ห้าสิบ เซน หนึ่งครึ่งเมตร นี่คืองานจริงของทิชาเทเลอร์ ในส่วนของบันไดแจ้งให้ลูกค้าทราบ ความกว้างจะเท่ากับแท็กของลูกค้าที่สั่งแจ้งผลิตงาน เพื่อการขึ้นลงง่าย เราเพิ่มจุดขาค้ำให้ลูกค้า หก จุดรอบคัน ระบบไฟต่อสายไฟแบบมาตรฐาน รองรับ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ คุณสามารถใช้รถหกล้อลาก หรือรถยนต์ลากได้เลย นี่คือพื้นนะคะ ให้คุณดูงานของเราทุกคันที่เราถ่ายทอดมาเป็นงานของลูกค้าที่ได้รับสินค้าแล้ว ใครที่สนใจงานจะต้องสั่งเราเท่านั้น เป็นสินค้าผลิตออนไลน์ ผลิตตามคิวผลิตไซต์งาน พ่วงอุบลราชธานีผลิตดุม รถบรรทุกหกล้อ อีซูซุ ฮีโน่ และดุมรถยนต์ในส่วนของราวรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคันจะมีราวรอบให้กับลูกค้า ยกเว้นเถ้าแก่รถเกี่ยวข้าว เถ้าแก่แมคโคร แจ้งไม่รับ สามารถแจ้งเราได้เลยนะคะนี่คือรายละเอียดงานที่เราให้ลูกค้าดูค่ะ ของเราจะผลิตทั้งล้อร่างและล้อข้าง สำหรับใครที่มีพื้นที่เข้าจำกัด สามารถแจ้งผลิตเป็นแบบล้อร่างได้ค่ะนี่คือการใช้ไฟตอนยามค่ำคืนนะคะ ไฟของเราสามารถใช้งานได้ครบทุกจุด และก็สว่างนวลตา ปลอดภัย เป็นไฟแบบมาตรฐานที่อยู่ในรถบรรทุกหกล้อค่ะ รายละเอียดงานทุกอย่างสามารถคุยกับทิชาได้ในอินบ็อกซ์ ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม ลูกค้าสามารถโทรหาทิชาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า ศูนย์ ห้า หก หก เจ็ด